สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มากันถึงแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผม Monk Bonus นะครับก็คือกิจกรรมเนี่ยมีง่ายๆเลยครับสามารถย้ายอาชีพอะไรก็ได้ที่คุณเล่นอยู่เนี่ยนะครับผมย้ายไปเป็น Monk นะครับผมและมันสามารถรับของรางวัลเนี่ยจาก Monk ได้นะครับบอกเลยว่าเยอะเอาการเลยนะครับผมบอกเลยว่า แม่งเรียกว่าเยอะมากดีกว่าครับผมใครไม่ทำเนี่ยก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะเสียผลประโยชน์นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าของรางวัลมันเยอะขนาดไหนแล้วก็สำหรับบางคนที่ยังข้องใจด้วยนะครับว่าเลเวล80ได้ของเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูเลยนะครับทุกขั้นตอนนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin และก็เกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายสนใจเติมเกมไหนเติมแพ็คไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับนะครับเจ้าตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับ Monk Bonus เนี่ยนะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มจริงๆนะครับคุณลองดูจริงๆนะ เนี่ยตั้งแต่เลเวล40จนถึงเลเวล75นะครับคุณสามารถกดรับของรางวัลได้บางคนยังสงสัยอีกว่าเฮ้ย80เนี่ยเราค่อยเปลี่ยนดีไหมมันจะรับของตอน80ได้หรือเปล่าตอบเลยว่ามันได้แค่75นะครับผมแล้วดูของรางวัลนะครับตั๋วสุ่มการ์ด3ใบเนี่ยคุณลองดูที่75นะ ตั๋วสร้างอาวุธ80 50ใบอะครับผมแจกแต้มอีก200 2,000นะครับซึ่งแต้ม 2,000 เนี่ยเอาไปแลกการ์ดได้1ใบนะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าเฮ้ยโหพวกแต้มต่างๆพวกนี้ที่เขาแจกเนี่ยเอาไปแลกอะไรมันคุ้มนะครับผมดูเดี๋ยวมีเฟือง200นี่ยังไม่รวมของที่อยู่ในกล่องอีกนะครับว่าเปิดออกมาได้อะไรบ้างนะครับที่สุ่มสัตว์เลี้ยงที่สุ่มการ์ดเพียบเลยนะครับของรางวัลเยอะขนาดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่โดนไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่าสำหรับวิธีการทำเนี่ยนะครับมันต้องทำยังไงบ้างนะครับไป อันดับแรกครับง่ายๆเลยนะครับคุณจะต้องดูในส่วนของตลาดก่อนเลยนะครับว่าคุณวางของขายตลาดไว้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณวางของขายไว้เนี่ยคุณก็ต้องเอาของออกนะครับผมแล้วก็ของที่อยู่ในตัวนะครับเนี่ยถอดออกทั้งหมดแล้วก็เฟืองที่ใส่อยู่ฮะถอดออกทั้งหมดครับ พอคุณทำทุกอย่างตามที่ผมบอกแล้วนะครับนี่ผมจะ stop ไว้ก่อนนะใบนี้นะครับเป็นใบสำคัญนะครับก็คือเป็นใบที่เอาไว้ย้ายในส่วนของอาชีพนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาย้ายไป Monk นะครับผม ไปทำไมครับไปเล่นเหรอพี่เปลี่ยนสายอาชีพเหรอเปล่าไปเอาของแล้วก็กลับครับ มาที่ NPC ตรงกลางเมืองครับแล้วเราก็กดคุยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับลงจากพาหนะก่อนถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงจากพาหนะเนี่ยมันจะไม่สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เหมือนที่ผมกดอยู่ตอนนี้เห็นไหมครับ มันบอกว่าคุณกำลังขี่พาหนะอยู่คุณต้องลงก่อนครับ ผมละเกียดมากเลยครับทำไมมึงไม่ทำให้มันกดได้ โอเคนะครับผมเราก็ทำการสวิตช์ไปเป็น Monk นะครับผมกระโดดขึ้นฟ้าเหาะเหินเดินอากาศนะครับผมกรอบเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงครับผมแปลงร่างเพลี้ยออกมานะครับแล้วแม่งก็ตัดกูออกจากเกมเฉย แต่ว่าข้อดีเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะในการย้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น เฟืองก็ต้องเรียงใหม่นะ status นะครับผมทุกหน้ารีหมดทุกหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น skill ทุกหน้าที่เราเซตเอาไว้เขาก็รีให้หมดดังนั้นหมายความว่าแน่นอนครับคุณจะได้ reset skill reset status อย่างหนำใจกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ใช้ให้อย่างคุ้มค่าแล้วกันนะครับผม อ่ะเราค่อยๆไปดูครับพอเราเปลี่ยนไปแล้วมีอะไรมามั่งวะ ปั๊บเขาให้ครับนี่คือของที่มีอยู่เห็นไหมครับโอ้ย แม่งอย่างเยอะนะครับผมมีเฟืองทองให้อีกต่างหากนะครับ ไปครับทำการลูดซับครับผมเรียบร้อย รับมาเปิดครับเปิดอย่างเดียวครับเปิดอย่างเดียวครับเปิดไม่อั้นครับผม เปิดครับมีอะไรให้เปิดเปิดหมดครับผมเมดัลนะครับ ไอ้นี่แหวนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพวกแหวนแบบเนี่ยนะครับก็กดได้นะลองกดออกมาใช้ได้นะครับ แต่ก็เอาไว้ก่อนดีกว่าผมอะไม่รู้จะกดอะไรออกมากดออกมาก็ย่อยอีกอะนะครับ กล่องนี้กล่องนี้สนับนะครับเอ้ยมีสนับตามเลเวลแจกให้ด้วยว่ะ เอ้ยมียันสนับ70นี่ไงสนับเลเวล70ครับอีกอันหนึ่ง50แน่ๆเลย อ๋อน่าจะเผื่อไว้นะครับลองใส่ดูหน่อยวะเฮ้ย ขอหน่อยวะรีใหม่ทั้งทีขอแบบลองแบบใส่หมัดหน่อย เอ้ย เอาเรื่อง ไปครับ เรียบร้อยเปิดครับมีอะไรเปิดได้ผมเปิดหมดอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นดงเส้นได้อะไรที่แจกก็เอาหมดนะครับทุกอย่างชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ มี1กล่องก็เปิด1ครับมี3ก็เปิด3ก็เอาหมดรูดซับอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับเขียวตบซับครับผมวันนี้ มาแบบเขียวตบซับกันเลยทีเดียว โหผมว่าของมันให้เยอะมากเลยนะแล้วก็บางคนแม่งเปิดแบบสัตว์แดงอ่ะเปิดการ์ดม่วงได้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูด้วยว่าผมจะมีดวงหรือเปล่าครับไป ไหนอ่ะโอ้ยสัตว์อันนี้30ตัวดูดิอ้าวมาถึงก็ปลาหมึกน้อยไปครับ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 เงียบกริบครับปลาหมึกตัวเดียว ไปครับต่อไปครับเออพ่อให้เฮือ ไม่เห็นจะได้อะไรกับเขาเลยเห็นเขาลงกันได้โคมคาม ทำไมผมแบบพอผมลงเองก็ทำไมมันโหช่างสุรุ่ยสุร่ายขนาดนี้ มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนอัพได้ครับกดอัพครับ ไม่มีหมดแล้ว บอลกันก็อัพไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับไปลองสุ่มแฟชั่นดูครับ3อันครับ3ใบเกลือหรือเปล่าเฮือไปแล้ว1เฮือไปแล้ว2เฮือไปแล้ว3ต่อไปครับ โอ้โหจัดการ์ดก่อนซะด้วย ปุ๊บก็ให้สีฟ้าไปแดกซะ เขาก็ให้เพี้ยเรียบร้อยสีฟ้าไปแดกซะ ขออีกมัดหนึ่งอีกทีหนึ่งอัพเขาให้เรียบร้อยฟ้าเหลือง ฟ้าเหลืองกันเลยทีเดียว ยังไงต่อทีนี้ พ่อรีบดึงเลยครับรีบดึงกลับเลยครับโอเค นะครับมาแล้วนะครับในส่วนของ status นะครับในส่วน status job นะครับอย่าลืมเข้าไปกดรับกันด้วยนะก็อย่างที่บอกครับมันรีใหม่นะครับเห็นว่าแผง skill ก็รีใหม่เอ้ย อย่างนี้ก็เฟี้ยวดิ skill ก็รีให้ใหม่หมดนะครับ ไปครับไม่ต้องพูดคำทำเพลงครับผมกดกลับแล้วครับเพราะว่าผมรับของแล้วก็กดใช้จนอิ่มหนำสำราญแล้วผมก็ปัดตูดหนีครับ ไม่มีคำว่าลังเลเฉยๆครับบอกแล้วครับว่าเล่นแอดไปเรื่อยๆครับมีดคินะครับมันจะอ่อนหรือมันจะเก่งยังไงก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ อย่าไปซีเรียสครับผม ถ้าเราคิดว่ามันแรงมันก็แรงครับถ้าคิดว่ามันเบามันก็เบาครับ <laughs> แปนกลับมาแล้ว เฮีย นี่ไง status 1จริงด้วยไหนดูดิทุกอันป่ะเฮ้ยทุกอันว่ะ เออว่ะ ไงแจ่มมาล่ะ มีอะไรดูอีกอ่ะ เรียบร้อยครับทุกอันโดนย้ายหมด ต้องบอกว่าทุกอันโดนรีหมดนะครับผม อัพไปเรื่อยครับตอนนี้ต้องอยู่ในส่วนของอัพแล้วครับการเสริมกำลัง โอ้แต่พูดถึงไอ้ตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้แม่งบวกเยอะมากเลยนะ กดไปเรื่อยครับรับพลังอัปเดตอัปเกรดมาเรื่อยครับผม โอเคพอเรารับจนสุดก็หมดไม่มีอะไรแล้วนะครับ เยียบ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมลองตรวจดูหมดแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมขนนกรูปปั้นนะครับ ก็อยู่คงสภาพเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็น Medal Shop ก็ยังอยู่คงสภาพเหมือนเดิม ดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันครับว่าแต้มต่างๆเนี่ยที่ผมบอกว่าเขาแจกเยอะมากเนี่ยนะครับเขาเอาไปทำอะไรได้มั่งครับ ให้เราเข้าที่ backpack ครับ แล้วก็กดที่ทางขวาบนนะ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุด นี่คือของที่ผมแลกไปเห็นไหม ดังนั้นมันหมายความว่าถ้าเอาง่ายๆเลยถ้าให้ผมเปิดตรงสุดอะก็เห็น มี การ์ดครับที่ผมแลกมาเห็นไหม แมนดาโกล่านะครับ แล้วก็ไฮด้าถามว่าผมเอาไปทำไมรู้ป่ะ รู้ว่าหลายๆครั้งนะว่าที่ผมแลกมาเนี่ย ผมไม่ได้แลกมาใช้นะ ผมแลกมาย่อยครับ เพราะว่าต่อให้เราเอาไฮด้าปลอมมาย่อยอ่ะเวลาเราย่อยเราจะได้ทั้งหมด400เศษครับแมนดาโกล่าด้วยเช่นกัน มานี้ ทีนี้ต่อมาครับอีกแต้มหนึ่งครับ น่าจะเป็นแต้มเพราะผมรู้สึกว่าแต่แต้มนี้ครับผม แต้มนี้ถามว่าเอาพี่เอามาทำอะไรวะ ที่เขาแจกมาตั้งเยอะตั้งแยะอ้าวนี่ไง โอ้โหของที่ให้คุณเอาเนี่ยคุณจะ lock off ไหมล่ะที่ lock off ก็มีตั้งเยอะใช่ไหม หรือคุณจะเอาอะไรก่อนเดียคุณส่วนใหญ่เข้ามาจากนี้ก็เริ่มจากอะไร เฟืองเหรอ หรืออะไรอ่ะหรือการ์ดเหรอ ถ้าเป็นผมก็เนี่ยอย่างที่บอกครับตาสัญลักษณ์ทั้งหมดผมจะดึงหมดเลยครับพร้อมกับที่รวมด้วยนะครับ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ผมก็ดึงเอาไว้เรื่อยๆครับทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่าไม่อยากไปเสียเกมอะไรไม่อยากไปเสียเงินอะไรกับมันมากแล้วนะครับโกเลมก็แลกมาครับแล้วก็วัวก็แลกมาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำโกเลม3ดาวให้ดูแล้วกันผมเห็น request กันเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับใดๆยังไงนะครับผมก็ลองให้ดูแล้วกัน นะครับประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็ดู นี่เลยครับเฟือง มีเฟืองที่ผมใช้อยู่ทุกวันปกตินะครับเป็นเฟืองแบบนี้ครับนี่ณตอนนี้นะผมใช้อย่างนี้นะครับเพราะว่าก็ ไอจะพูดว่ายังไงเดีย คือเฟืองไอเฟืองอะน้ำหนักอะมันเกินอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยต้องใส่แบบนี้ครับ <laughs> อันสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยต้องใส่ในส่วนของสีฟ้า นะครับเพราะว่า มันต้องยอมลด Corrosive Poison ลงอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมัน จะใส่อย่างอื่นไม่ได้เลยครับจริงๆถามว่าผมมีเฟืองไหมนี่ไงผมมีนะครับเนี่ย พอ Overload นะครับผมกับ Corrosive Poison Level 6นะครับผมมีนะแต่ผมไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าน้ำหนักมันไม่พอ นี่แหละประเด็น ถ้าเกิดว่าผมจะเอาโมเมนตัมออกนะครับ ตอนนี้เนี่ย speed ผมอะก็ไม่สามารถแบบว่าขึ้นแบบ speed pure ๆได้ ผมจะเอาคีย์ออกใช่ไหมผมก็ตอนนี้ยังไม่อยากจะเอา status ไปลงในส่วนของ luck ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง wait แล้วนะครับ ตอนนี้ มันก็ต้องเอา Corrosive Poison อะเลเวล6ออกก่อนให้มาใส่เลเวล2เดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไอ้เฟืองตัวเนี้ยให้มันเป็นเลเวล4ของ Corrosive ได้อะมันก็จะแรงก็ขึ้นมากว่าเดิมอีกเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้อะนะ รอกิจกรรมเฟืองเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ที่เราเปลี่ยน Monk มาเอาของนะครับ ผมพูดจริงๆนะ ต่อให้เสีย 1,000 แมวอ่ะ ผมยังคิดว่ามันคุ้มเลยนะ เนี่ยใบเนี้ย เพราะว่าของรางวัลที่เขาแจกมามันเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเฟือง ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเยอะอ่ะ หลายอย่างมากครับ คือมันหลายอย่างมากอ่ะ คุณดูได้ตอนที่ผมกดรับให้ดูอ่ะ ดังนั้นนะครับ ผมแนะนำว่ากิจกรรมนี้คุณควรจะทำนะครับผม แล้วก็ผมคิดว่า กิจกรรมหน้าถ้าเกิดว่ามีอาชีพใหม่เข้ามา มันก็คงจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ดังนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องของคุณแล้วว่าคุณลองเวทดูแล้วกันว่าตั๋วใบละ1,000แมวเนี่ย คุณสามารถซื้อได้ไหมนะครับ แล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้รับหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ